我飞过的痕迹，
ตู้คอลเลคชัน rerun เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่เป็น
便是风的草书。
skin ของตัวเซียตี้แต่รอบนี้จะเป็นของใหม่เป็นผลึกของตัวเทพสมุทรลูกแก้วนะครับพร้อมกับกระดูกฟิวชั่นของตัวหวังหลินระดับ SP บวกกันเลยเดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรในตู้นี้กันบ้างกับตู้ skin collection Let's go ครับ อะไรครับก็กลับสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนประจำช่องจารแจ็ค WineNight Gamer วันนี้เราก็อยู่กับสัปยุทธวิญญาจารย์เซิร์ฟเวอร์ไทยแลนด์เวียดนามอุ้ยเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับกับตู้คอลเลคชัน skin จริงๆรอบนี้เนี่ยคอลเลคชัน skin จะเป็นของรองนะครับไม่ได้เป็นของหลักของตัวกิจกรรมโดยกิจกรรมเนี่ยจะเป็นของหลักในอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นตัว ผลึกแหวนนะครับแก่นสำหรับการอัพแหวน2ล้านปีนะครับลูกแก้วตัวทางหน้าของตัวเทพสมุทรนะเป็นลูกแก้วพิเศษนะครับแล้วก็แขนฟิวชั่น น่าจะเป็นของรางวัลหลักๆจากกิจกรรมนี้นะในของรางวัลจะมีอันนี้ครับ แต่ไม่แน่ใจว่าใช้ในส่วนไหนนะเพราะว่าน่าจะเป็นพวกส่วนประกอบภายในนะครับ เขาบอกว่าชิ้นนี้เนี่ยเป็นชิ้นสำหรับการอัพ buff แก่นแท้ศักดิ์สิทธิ์ของตัว ซิกก็ถังซานเปิดใช้งานภายในอ๋อ อัพพลังของตัวเทพสมุทรครับที่เป็นอยู่ในถังซานล่าง2เทพนะครับ ไม่แน่ใจว่าถ้าไม่มีของมันจะมองเห็นมันไหมนะครับ
我从不仰望神明，因
ไม่แน่ใจว่าอัพตรงไหนอาจารย์นี่ก็ไม่ชัวร์ อ๋อนี่ไงโห อันนี้ เอาไว้อัพค่าพลังครับเพื่อเลื่อนขั้นพลัง ตัวแก่นให้กับเราได้ครับที่ได้พลังแห่งถังซานมาคิดว่าอันนี้แหละที่จะเอามาไว้ใช้งานในนี้นะครับ มันคือมีหลายส่วนมากๆของตัวถังซานนะ น่าจะเป็นตรงกลางมั้งโอ้โหดูดิ ภายในอย่างเยอะครับ สักอันหนึ่งวะเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันเอาไว้อัพสำหรับพลังของเทพสมุทรนะครับก็น่าจะเป็นอันพวกนี้แหละที่เอามาไว้อัพค่าพลังให้กับเขานะครับ ก็มาจากตู้ skin collection อันนี้เนาะที่จารย์พาดูนะครับ แล้วก็ทำได้ฟรีเนี่ยรายวันได้เหมือนเดิมนะครับที่มันจะมี quest รายวันได้ฟรี มีแขนวังหลินนะครับ มา เบิ่งหน่อยสิ วังหลินจารย์จะไม่ได้ทำคลิปตีกระดูกให้เลยอ่ะนะครับเดี๋ยวหาโอกาสทำให้ซะหน่อยลืมเลย1ดาวในการต่อสู้นะครับศัตรูที่ตายหรือฟื้นนะครับความเสียหายเพิ่มขึ้นของวังหลิน 100% ถังถาวรและความเสียหายที่ได้รับลดลง 50% ในการโจมตีนะครับสูงสุด 5 ครั้งต่อการต่อสู้4ดาวนะครับในอาณาเขตชีวิตและความตายถูกเปิดใช้งานนะครับสำหรับเพื่อนร่วมทีมแต่ละคนที่ยังมีชีวิตอยู่ เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดจะได้รับเครื่องหมายแห่งชีวิต1 stack ทันที5ดาวนะครับเมื่อวังหลินกระตุ้นเข้าสู่แห่งความฝันเนี่ยจะลบสถานะเอฟเฟกต์ทั้งหมดที่ใช้ โดยเพื่อนร่วมทีมที่ถูกเป้าหมายแทนจากการต่อสู้ให้ได้ด้วยนะครับโอ้ยอันนี้ดี แล้วก็ 6 ดาวนะครับในช่วงเขตแดนชีวิตแห่งความตายนะครับ เพื่อนร่วมทีมที่ยังอยู่ในสถานะเดิมที่เขาอยู่เมื่อตายก่อนฟื้นคืนชีพนะครับโอ้มันเอาไว้สำหรับการ อะไรนะเล่นเพสวนมากๆเลยนะ แล้วก็จะมีเข็มกลัดครับเข็มกลัดอันนี้จะเอาไว้ฟิวชั่นนะครับแหวนชะมดลุงที่เรามีอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแล้วก็แหวนพิเศษอันใหม่ครับอันซ้ายมือจะเป็นการรวมระหว่างหอยแล้วก็เป็นแหวนทางด้านของปลาฉลามขาวนะครับซึ่งแหวนปลาฉลามขาวเนี่ยกิจรอบแรกจันหาไม่เจออันนี้จันก็ไม่แน่ใจว่ามันมาตอนไหนเหมือนกันมันเป็นแหวนนี้ครับเนี่ย แหวนวงนี้ครับที่เอาไว้ฟิวชั่นกับแหวนหอยแหวนหอยจันเคยทำลง ช่องไปแล้วจันจำได้นะครับแต่แหวนวงนี้มาตอนไหนไม่รู้อ่ะสงสัยมาตอนที่จันไม่ได้อยู่แน่เลย เมื่อเริ่มการต่อสู้ศัตรูทุกคนจะได้รับทางหน้าของ สายตาแห่งปลาฉลามนะครับ1ชั้นนะครับเป็นเวลาของรอบสนามรบ ศัตรูที่อยู่ภายใต้ stack นี้จะได้รับความเสียหายท้ายสุดเพิ่มขึ้น 400% ใน turn แรกในแต่ละรอบในโหมดของ PVP ความเสียหายพลังใจที่เป้าหมายได้รับใน turn แรกในแต่ละรอบจะเพิ่มขึ้น 50% แหวน PVP ครับ ฉะนั้นเวลามันเอามารวมกับแหวนที่เป็นประเภท buff PVE จ๋าๆนะครับส่วนใหญ่เขาจะเอาแหวน2วงมารวมกันก็คือ PVP บวกกับ PVE เราจะเอาอะไรตั้งต้นก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับอ่ะทีนี้สมมติว่าเราเอาทางด้านของตัวแหวนใหม่ตั้งต้นรวมกับชะมดครับ มันจะได้เป็นความสามารถประเภทน่าจะเป็น PVP แน่นอนจันว่านะ เขาบอกว่าเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับผู้สวมใส่จะได้รับ ขวัญแห่งความสับสนนะครับ6 stack คงอยู่10รอบสนามรบแต่ละ stack เพิ่มความเสียหายท้ายสุดที่ศัตรูได้รับ 200% ผู้สวมใส่จะเสียทางหน้าของ stack แห่งฝัน2 stack ต่อการใช้พลังวิญญาณในแต่ละครั้งด้วยอ๋อต้นเกมครับ แล้วก็จะมีเป็นอันนี้ครับถ้าขึ้นด้วยชะมดแน่นอนจะว่า PVE พับ buff ตีกระดูกนู่นนี่นั่นแน่นอน เมื่อเริ่มการต่อสู้ศัตรูทุกคนจะได้รับเสียงสะท้อนแห่งดวงดาว1 stack นะคงอยู่เป็นเวลานานเลยเป้าหมายที่อยู่ในสถานะนี้นะครับจะได้รับความเสียหายท้ายสุดเพิ่มขึ้น 5% จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในแต่ละรอบ การต่อสู้ถัดไปสูงสุดไม่เกิน 150% อ๋อมันจะเก็บเป็นยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆแรงขึ้นเรื่อยๆครับ นั่นแหละแล้วก็จะมีแหวนครับรอบนี้มี rerun มาแล้วก็อันนี้เป็นตรานะครับตราสัตว์วิญญาณระดับ1ล้านปี เลือกสายได้เลยอยากได้สีแดงสีเขียวหรือว่าสีฟ้าได้หมดนะครับ แล้วก็จะมีแหวนอันนี้ชะมดกับมา rerun นะครับได้สูงสุดครั้งละ8วงเลยแต่ มันไม่มีวงใหม่อ่ะมันมีแต่วงชะมดกับวงที่เป็นช้างอ่ะเอาไว้ฟิวชั่นล้านปีนั่นแหละแล้วก็มี skin น้องเซียวๆกลับมานะครับเอ้ยเสียง อ่ะทีนี้มาดูทางหน้าของการการันตีนะครับ การันตีของรางวัลใหญ่สุดคือ480นะรองลงมา420นะครับ270 110 80แล้วก็60ตามลำดับดังนั้นแหวนน่าจะอยู่ที่ประมาณ60ตัวประมาณว่าเนี่ย อันนี้ก็ถือว่า ดุเดือดมากๆเลยนะครับเนี่ย ดังนั้นนะครับลูกแก้วเนี่ยจะอยู่ที่480นะครับ แล้วก็อันนี้กระดูกฟิวชั่น420แล้วก็อันนี้270นะครับโอ้270ก็เยอะนะ110แหวนอยู่ที่80นะครับแล้วก็ skin นะครับ ก็จะเป็น60 skin จะว่าเอาง่ายครับ ง่ายมาก คืนนี้มันมี quest ประจำวันให้เราทำนะครับ เป็นปกติมันจะมี quest ประจำวันให้เราทำ นะครับ จะได้ใบนะครับเนี่ยใบพวกนี้มาวันละประมาณ3ใบ4ใบประมาณนี้แหละหรือถ้าใครต้องการจะซื้อนะครับมาเดี๋ยวพาไปดูกันร้านค้ากัน ดูดิของนู่นนี่นี่นั่นหลากหลายกิจกรรมเยอะมากครับ มีการสู้ PVP แบบใหม่ตอนนี้ก็ จริงๆต้องรอเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ไทยหรือไต้หวันอะไรอีกทีหนึ่งอะมันดูกิจยากครับกิจมัน detail มันเยอะ อันนี้อันละ70เมื่อกี้เจ้าเรามีอยู่5ใบใช่ไหมครับก็ซื้ออีกสัก5ใบแล้วกัน จริงๆมันมีกิจกรรม อันนี้ครับเป็นกิจกรรมทั้งเดือนนะครับ phase แต่ละ phase อ่ะมันเปิดแล้วก็ปิดไปแล้วอ่ะมันจะเป็นเหมือนแนวต่อสู้ PVP อาจารย์ตั้งใจจะอัดไว้ลงให้อยู่นะแต่ มันดูยากอ่ะเดี๋ยวอาจารย์ลองศึกษาก่อนเพราะว่ามันมีหลายเดือนไทยอีกนานกว่าจะมาครับ อ่ะเปิดขำๆเล่นๆครับไป ไม่ขึ้นชื่ออะไรเลยก็คงไม่มีอะไรให้ลุ้นใช่ไหม เกลืออะไรเกินนะครับของรางวัลอื่นๆที่มีก็ประมาณนี้สำหรับตู้ skin คอลเลคชัน rerun นะครับแต่รอบนี้มาของมาใหม่เยอะมากหลากหลายชิ้นสุดๆ ก็สำหรับใครที่พลาดตัว skin ชุดว่ายน้ำรอบที่แล้วเนี่ยจริงๆมาเอาชุดว่ายน้ำของตัวปิงเสี่ยวตี้ในรอบนี้ก็ได้นะน้องก็น่ารักผมถึงมีของอื่นๆให้เรามาลุ้นด้วยแต่ข้อเสียเลยคือของรางวัลมันรวมอยู่กับอันแรกครับถ้าจะเลือกชิ้นใดชิ้นหนึ่งดังนั้นก็ต้องเลือกชิ้นซ้ายเพื่อพัฒนาพลังทีม skin ก็คงไม่ได้เลือกละมั้งเสียดายเอารอบแรกไปเลยน่าจะอุ่นใจมากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้จารย์เองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกูรัก have fun ขอให้เป็นวันที่สนุกของทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากร้านเติมเงิน Stella Gold Plus เติมถูกเติมไวเติมดีไม่มี refund เติมได้อย่าลืมกดโค้ด WK02 ทางช่อง WineNight Gamer ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ